ปทุมแตกหมื่น อาจารย์เชนประกาศยกเครื่องพัฒนาปทุมทั้งระบบ ยกระดับคนละครึ่งเป็นยิ่งกว่า plus 70 ต่อ 30 ลุยต่อรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย เชื่อมกับฟีดเดอร์ถึงในซอยลึก โครงการ ODOS ต่อยอดจนเรียนจบป.เอก แย้มศุกร์นี้ 23 มกราคมนี้ เปิดนโยบายใหญ่ รอติดตาม ที่ลานกินซ่าโลตัสรังสิตจังหวัดปทุมธานี พรรคเพื่อไทยปราศัยช่วยผู้สมัครสสปทุมธานีพรรคเพื่อไทยทั้ง 8 เขตหาเสียง นำโดยศาสตราจารย์ดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย และนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย และแกนนำพรรคเพื่อไทยจำนวนมาก โดยมีประชาชนชาวปทุมธานีและปริมณฑลเข้าร่วมการรับฟังปราศัยราว 10,000 คน ศาสตราจารย์ดรยศชนันได้เริ่มต้นการปราศัยด้วยการรำลึกถึงความผูกพันที่มีต่อจังหวัดปทุมธานี โดยระบุว่าตนเองใช้ชีวิตศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเป็นเวลา 4 ปีเต็ม จึงมีความรู้สึกผูกพันเสมือนเป็นลูกหลานที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของคนปทุม การกลับมาครั้งนี้จึงเป็นการมาขอโอกาสจากพี่น้องชาวปทุมธานี เพื่อเข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศ ในฐานะนายกรัฐมนตรี โดยได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยและผู้สนับสนุนแล้ว วันนี้ไม่ใช่เพียงแค่วันเลือกตั้งทั่วไป แต่คือวันเริ่มต้นแห่งความหวังที่จะเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง หากพรรคได้รับชัยชนะแบบถล่มทลาย ศาสตราจารย์ดรยศชนันได้หยิบยกปัญหาผลกระทบจากโควิด -19 ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ประชาชนจำนวนมากล้มลง และยังไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ กลายเป็นหนี้สินทั้งในและนอกระบบ พรรคเพื่อไทยจึงประกาศนโยบายทำสงครามกับความยากจนอย่างจริงจัง โดยมุ่งเน้นการแก้หนี้ทั้งระบบ ทั้งหนี้ครัวเรือนและหนี้เกษตรกร และประกาศเป้าหมายสำคัญว่า ทันทีที่เริ่มงาน คนไทยจะต้องไร้จน และเมื่อหายจนแล้วจะต้องไม่กลับมาจนอีก ด้วยการสร้างรายได้และลดรายจ่ายควบคู่กันไป ศาสตราจารย์ดรยศชนันได้กล่าวถึงปัญหาครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ ซึ่งลูกหลานวัยทำงานต้องแบ่งรายได้มาดูแลทำให้ขาดสภาพคล่อง พรรคเพื่อไทยจึงเสนอนโยบายเติมเงินช่วยเหลือเดือนละ 3,000 บาทให้กับกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ โดยพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่หาเงินเป็น จึงสามารถจัดสรรงบประมาณส่วนนี้ได้ เพื่อธำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ไม่ใช่เรื่องที่ให้มากเกินไปเมื่อเทียบกับค่าครองชีพในปัจจุบัน ศาสตราจารย์ดรยศชนันยังกล่าวถึงนโยบายยิ่งกว่า plus 70 ต่อ 30 ซึ่งจะเข้ามาปิดจุดอ่อนของโครงการคนละครึ่งเดิมว่า แม้จะเป็นโครงการที่ดี แต่ในสภาวะวิกฤตปัจจุบันที่ประชาชนไม่มีกำลังซื้อทำให้ยังมีวงเงินเหลือค้างระบบนับหมื่นล้านบาท เพราะประชาชนไม่มีเงินจ่ายในส่วน 50% ของตนเอง พรรคเพื่อไทยจึงเสนอโมเดลใหม่เพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจ คือรัฐบาลช่วยจ่าย 70% และประชาชนจ่ายเพียง 30% หรือยิ่งกว่า plus 70 ต่อ 30 เพื่อให้เม็ดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างแท้จริง และเติมเงินเข้ากระเป๋าพี่น้องประชาชน ศาสตราจารย์ดร.ยศชนันยังกล่าวต่อว่า เรื่องการลดภาระค่าใช้จ่ายและโครงสร้างพื้นฐาน มีการประกาศปรับลดค่าไฟฟ้าทันทีให้เหลือ 3.70 บาทต่อหน่วย โดยอาศัยการปลดล็อกข้อจำกัดด้านพลังงานสะอาด ซึ่งจะได้ประโยชน์ทั้งการลดค่าไฟ และคืนอากาศบริสุทธิ์ให้ชาวปทุมธานี พร้อมทั้งประกาศทำต่อบ้านเพื่อคนไทยภายในปี 2566 ส่วนด้านการคมนาคมได้ยืนยันนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย และแก้ปัญหาการเดินทางเข้าออกซอยลึกด้วยระบบ feeder หรือรถขนส่งสาธารณะเชื่อมต่อถึงหน้าบ้าน ประเด็นการพัฒนาทักษะแรงงานและอาชีพสำหรับพี่น้องในภาคอุตสาหกรรมและโรงงานย่านปทุมธานี รัฐบาลจะมีคูปองทักษะ เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เพิ่มเติมและ Reskill Upskill โดยไม่จำกัดอายุ เพื่อเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ที่สูงขึ้น ในชื่อนโยบายเรียนได้ครบ จบได้งาน ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของปทุมธานี ศาสตราจารย์ดร.ยศชนันอธิบายถึงภูมิศาสตร์ของจังหวัดที่ต้องรับน้ำจากสองทาง คือน้ำเหนือจากเขื่อนเจ้าพระยา และน้ำทะเลหนุนสูง จึงจำเป็นต้องใช้วิธีการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงการระบายลงอ่าวไทย โดยพรรคเพื่อไทยมีแผนแม่บทที่ชัดเจน เพื่อรับประกันว่าน้ำต้องไม่ท่วม และน้ำต้องไม่แล้ง ด้านสาธารณสุขและการศึกษาได้เสนอนโยบายยกระดับ 30 บาทรักษาทุกโรค สู่ยุค 30 บาท AI ซึ่งจะเชื่อมโยงฐานข้อมูลสุขภาพของคนไทยทั้งประเทศเข้าด้วยกันทำให้แพทย์ทุกโรงพยาบาลสามารถเข้าถึงข้อมูลการรักษาได้ทันที เพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลชีวิตประชาชน ส่วนด้านการศึกษาจะสานต่อโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุน โดยส่งเสริมให้เรียนจบถึงระดับปริญญาเอก และเน้นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เพิ่มงบประมาณให้โรงเรียนในพื้นที่ เพื่อให้ปทุมธานีมีโรงเรียนที่ดีที่สุดใกล้บ้าน วันศุกร์นี้พี่น้องรอปราศัยใหญ่ แผนจัดการน้ำทั้งระบบของพรรคเพื่อไทย น้ำต้องไม่ท่วม และน้ำต้องไม่แล้ง ด้านนายณัฐวุฒิปราศัยเริ่มต้นด้วยการอ้อนวอนชาวปทุมธานี ซึ่งเปรียบเสมือนคนหัวใจสีแดง ให้กลับมาเลือกพรรคเพื่อไทย โดยเปรียบเทียบการเลือกตั้งครั้งก่อนว่า ประชาชนอาจจะน้ำส้มดีดเข้าตา หรือเผลอไปเลือกพรรคอื่นทำให้คะแนนเสียงตกไปยังพรรคภูมิใจไทย ซึ่งสีน้ำเงิน ซึ่งนายณัฐวุฒิเปรียบเปรยว่า อย่าฝากปลายางไว้กับแมว แต่นี่กลับฝากประเทศไว้กับหนู และยังกล่าวอีกว่า ส้มคือพรรคก้าวไกล หรือประชาชน ไม่ใช่เพียงแค่ผลไม้ แต่เป็นอาหารหนู หมายความว่าเมื่อเลือกส้มไปแล้ว สุดท้ายผลประโยชน์กลับไปตกที่พรรคภูมิใจไทยทำให้มีอำนาจต่อรองมากขึ้น นายณัฐวุฒิยังกล่าวถึงการแข่งขันในพื้นที่ปทุมธานีที่มี 3 ลุง คือลุงแจ๊ส ลุงชาญ ลุงเบี้ยว แข่งขันกันเอง โดยนายณัฐวุฒิระบุว่าหากเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะเกิดความขัดแย้งไม่จบสิ้น แนะนำให้ประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบ เพื่อส่งลุงทั้ง3คนกลับไปพักผ่อนที่บ้าน และให้พรรคเพื่อไทยที่เป็นบ้านใหญ่หัวใจเดิมเข้ามาทำงานแทน ส่วนลุงแม้วคือทักษิณถึงแม้ตัวจะมาไม่ได้ แต่ได้ส่งลูกชายคือพานทองแท้มาเป็นตัวแทน และยืนยันว่าหัวใจของนายทักษิณยังคงเดิมในการทำงานเพื่อประชาชนและผลักดันนโยบายต่างๆนายณัฐวุฒิกล่าวว่าแม้นโยบายเงินหมื่นดิจิทัลมีความล่าช้า เนื่องจากถูกขัดขวางและตรวจสอบจากองค์กรอิสระและหน่วยงานต่างๆ เช่นปปช.และแบงก์ชาติ แต่รัฐบาลก็พยายามปรับรูปแบบจนสามารถแจกให้กับกลุ่มเปราะบางไปแล้ว 17 ล้านคน และยืนยันว่าจะเดินหน้าโครงการต่อในเฟสถัดไป หากไม่มีอุบัติเหตุทางการเมือง นายณัฐวุฒิยังกล่าวอีกว่า ประกาศว่าหากพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งและกลับมาเป็นรัฐบาล จะเดินหน้านโยบายทันทีใน 3 เดือนแรก เช่นรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย โครงการบ้านเพื่อคนไทย ผ่อนเดือนละ 4,000 บาท หวยเกษียณ และการล้างหนี้
พี่น้องครับด้วยหัวจิตหัวใจของผม ผมเกิดมาอยู่ที่นี่ทั้งหมด 4 ปีเรียนอยู่ธรรมศาสตร์ตรงคลองหลวงนี่เองครับหมุดหมายแห่งความสำเร็จในชีวิตผม มีเลือดเนื้อเชื้อไขคนปทุมครับและวันนี้ขอโอกาสคนปทุมให้ลูกหลานคนปทุมคนนี้ที่ได้ศึกษาที่นี่เอาไปเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหมครับ พี่น้องครับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนมาก ผมอยากจะพูดเพื่อเป็นการเตือนพี่น้องทุกคนว่า 8 กุมภาหลายคนอาจจะมองว่า วันนี้คือวันเลือกตั้ง แต่สำหรับพวกเราที่มาที่นี่ และมายืนอยู่ตรงนี้ 8 กุมภา คือวันเริ่มต้นแห่งความหวังของชาวปทุมธานีครับ และถ้าวันที่ 8 กุมภาเลือกพรรคเพื่อไทยถล่มทลาย ผมและผู้สมัครทุกคน จะนำพาซึ่งความหวังความฝันพี่น้องเปลี่ยนเป็นความจริงครับ พี่น้องครับ หลายอย่างหลายสิ่ง ที่มีอยู่ พี่น้องได้ผู้สมัครที่มีคุณภาพ พี่น้องได้ผู้สมัครที่ลงพื้นที่มาโดยตลอด พี่น้องทุกคนชาวปทุมธานีครั้งนี้ ผมขอประกาศณที่นี่วันนี้ถ้าปทุมธานีเปลี่ยนเป็นเพื่อไทยทั้งแผ่นดินประเทศไทยเปลี่ยนแปลงได้ครับ เปลี่ยนแปลงได้ครับ พี่น้องครับ เข้าเนื้อหาสาระสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้ teaser เยอะพอสมควรพอดีเห็นคนโบกมาจากด้านนู้นนะครับ แดงทั้งแผ่นดินไปหมดแล้วครับตอนนี้ ประกาศให้เห็นว่าวันนี้ปทุมธานีเพื่อไทยครองหมดทั้ง8เขตครับ พี่น้องครับ ความหวังของคนที่เคยล้มลงไปแล้วและคนที่กำลังจะล้มลงไป พี่น้องครับ วันนี้หลายคนเป็นหนี้แน่นอนครับไม่ใช่ความผิดของเขา สถานการณ์โควิดเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมา บางคนยังไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ และวันนี้เราคนไทยด้วยกัน ต้องการฟังเสียงของประชาชนแก้หนี้ทั้งระบบครับ พี่น้องครับแน่นอนว่าเรื่องหนี้ครัวเรือน เรื่องที่พ่อแม่พี่น้องหวาดกลัว เรื่องหนี้นอกระบบ เรื่องการพักชำระหนี้เกษตรกร ต้องมองในสายตาของประชาชนเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยทำได้ครับมีประสบการณ์มาก่อนและพร้อมทำทันทีครับ เราได้เดินลงไปบนพื้นที่ ผมลงพื้นที่ที่นี่มาก่อน ลงหลายครั้งทุกครั้งที่มองเห็น ก็พบกับคนที่ติดเตียง หลายคนล้มลง หลายครอบครัวแน่นอนว่าวันนี้ ลูกหลานของเขากำลังทำงานอยู่ ต้องแบ่งปันเงินมาดูแลผู้ป่วยติดเตียง และหลายคนเป็นผู้สูงอายุ พี่น้องครับวันนี้เราเป็นพรรคการเมืองที่หาเงินเป็นวันนี้ผมขอแบ่งเงินสักส่วนหนึ่งมาดูแลผู้ที่ต้องการดำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เพื่อคนไทยของเราได้ไหมครับ เติมเงินให้ 3,000 บาทครับ บางครั้งเราโดนโจมตีในเรื่องนี้ว่า 3,000 บาทเยอะไปหรือเปล่าพี่น้องครับ 3,000 บาทคือวันหนึ่งไม่ถึงร้อยวันนี้เราเดินมาเราถามหาถึงอนาคตข้างหน้า แต่วันนี้เราบอกว่าเราจะเป็นประเทศรายได้สูง บางคนอาหารมื้อต่อไปยังมีการต้องคิดอยู่แน่นอนครับในเรื่องนี้พรรคการเมืองที่เกิดมากับประชาชนมองปัญหาในสายตาของประชาชนจะทำให้พวกเราหลุดพ้นจากความยากจนและทำสงครามกับความยากจนต่อไปครับ และวันที่ 8 กุมภาพันธ์พร้อมประกาศทันทีว่าคนไทยต้องไร้จนครับ พี่น้องครับแน่นอนว่าพอเราไร้จนปุ๊บต้องไม่กลับมาจนอีก ความฝันความหวังของพี่น้องที่ทำค้าขายพี่น้องที่อาจจะไม่ใช่เกษตรกร แน่นอนครับ3อย่างที่พรรคเพื่อไทยยึดถือมาโดยตลอด อย่างที่1ลดรายจ่ายครับ พี่น้องครับ ค่าไฟฟ้าค่าที่อยู่อาศัย ค่าเดินทางค่าบ้านเป็นปัญหาอุปสรรคในการใช้ชีวิต วันนี้ไฟฟ้าลดลง3 บาท 70 สตางค์ครับ หลายคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้พี่น้องครับเราเป็นพรรคที่ลดค่าไฟจาก4 บาทลงมาเป็น 3.88 ตอนเราเป็นรัฐบาลนะครับ และแน่นอนว่า 3.7 นี้จะเกิดขึ้นก็คือการปลดล็อกเรื่องของพลังงานสะอาด คืนอากาศที่ดีให้พ่อแม่พี่น้องปทุมธานีครับ ในขณะเดียวกันลดรายจ่ายครับ พี่น้องครับบ้านเป็นสิ่งสำคัญ บางคนต้องการที่อยู่อาศัย เราเคยทำสำเร็จเรื่องบ้านเอื้ออาทร วันนี้ปี 69 พรรคเพื่อไทยจะกลับมาอีกครั้งบ้านเพื่อคนไทยต้องกลับมาครับ พี่น้องครับนอกจากนี้ ระบบเศรษฐกิจก็สำคัญวันนี้หลายคนที่ทำเรื่องของค้าขายไม่สามารถขายของได้ แน่นอนว่าคนละครึ่งเป็นนโยบายที่ดีแต่ก็ยังมีเงินเหลืออยู่เกือบ 6,000 ล้านบาท แสดงว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่วิกฤตจริงๆ50 รัฐบาล50เราออกก็ยังไม่สามารถใช้จ่ายได้ วันนี้เราขอหมุนระบบเศรษฐกิจอีกสักครั้งหนึ่งพลิกฟื้นพี่น้องขึ้นมารัฐบาลจ่าย70พี่น้อง30เอาไม่เอา เอาไม่เอา เงินเริ่มเต็มกระเป๋าแล้วครับพี่น้องตอนนี้ พี่น้องครับอีกหลายส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการคมนาคมขนส่ง วันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเข้าถึงปทุมธานีครับ หลายคนพูดว่าเฮ้ยเชนรถไฟฟ้าไม่ถึงบ้านแม่เว้ยทำยังไงดีพี่น้องไม่ต้องห่วงครับ ฟีเดอร์ รถขนส่งรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงแต่ละที่วางแผนให้คนปทุมธานีครับ พี่น้องครับนอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดกับพี่น้องที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมพี่น้องที่ต้องถูกเปลี่ยนแปลงด้วยทักษะต่างๆวันนี้เราสร้างคูปองที่จะทำให้พี่น้องได้เข้าถึงการศึกษาหลายอย่างแน่นอนว่าอายุเท่าไหร่ก็สามารถเรียนได้นี่คือการสร้างโอกาสใหม่ๆให้พี่น้องมีรายได้ที่ดีขึ้นครับ และถ้าเป็นไปได้บางคลาสผม <laughs> บางวิชาผมขอสอนเองได้ไหมครับ <laughs> เงียบกันหมดเลยนะครับพี่น้อง ไม่มีเกรดครับไม่ต้องห่วงครับ พี่น้องครับนอกจากนี้สิ่งที่อยากจะพูดกับพี่น้องก็คือ คนปทุมวันนี้ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น พี่น้องหลายคนที่อยู่ริมน้ำแน่นอนว่าวันนี้เกิดภาวะน้ำท่วม พี่น้องครับปทุมมีน้ำมาได้จากสองฝั่ง ฝั่งแรกมาจากเขื่อนเจ้าพระยา อีกฝั่งหนึ่งน้ำทะเลหนุนสูง ปัญหายากๆอย่างนี้ ต้องพรรคเพื่อไทยครับ แก้ปัญหาเรื่องน้ำทั้งระบบต้องพรรคเพื่อไทยครับ เรามาจากป่าต้นน้ำข้างบนมีคลองลัดน้ำขึ้นมาและดูแลการปล่อยน้ำทั้งระบบ แน่นอนว่าวันศุกร์นี้พี่น้องรอปลาใสใหญ่ แผนจัดการน้ำทั้งระบบของพรรคเพื่อไทยครับ น้ำต้องไม่ท่วมและน้ำต้องไม่แล้ง ก่อนที่ด้านขวาจะหมดลมไปนะครับ ขอไป นโยบายต่อไปจัดไปเลยนโยบายสาธารณสุขครับ พี่น้องครับเราเป็นพรรคการเมืองที่ทำเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคออกมา และวันนี้เป็นนโยบายเดียวที่ไม่มีพรรคการเมืองไหนกล้าลบทิ้ง ครั้งนี้เพิ่มเติม30 บาทรักษาทุกที่เพื่อไทยทำต่อครับ และเมื่อมียศชนัน30 บาท AI ครับ ผมพูดทุกเวทีกรี๊ดทุกเวทีแต่พอถามถึงไม่รู้สักเวทีคืออะไร พี่น้องครับ30 บาท AI คือครั้งแรกของประเทศไทย ที่หมอทุกคนจะเข้าถึงข้อมูลของเรา เจ็บป่วยที่ไหนไม่ต้องกลัวว่าหมอไม่รู้จักทุกคนจะมีข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเพื่อรักษาชีวิตของคนไทยคนไทยต้องมีสุขภาพที่ดีที่สุดครับ และคือสิ่งที่มาจากใจของพรรคการเมืองที่มาจากหัวใจของประชาชนครับ พี่น้องครับ สุดท้ายอยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของพี่น้องประชาชนของลูกหลานของเราที่มาถึงที่นี่ ไว้วางใจ พรรคเพื่อไทยวันนี้โครงการเหมือนเดิมยังสานต่อ1อำเภอ1ทุนการศึกษาเรียนให้จบปริญญาเอกครับ และปทุมต้องมีโรงเรียนที่ดีที่สุดกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นครับ เพิ่มงบประมาณให้กับท้องถิ่นครับ ลดอำนาจรัฐคืนอำนาจสู่ประชาชน